สวัสดีครับ เว้าพื้นนักกีฬาไทยเนาะครับ เว้าพื้น อันชื่อบาสเนาะครับ ชื่อบาสไปตีมวยเนาะครับ คนชื่อบาส คนชื่อบาสไปตีมวย คนชื่อบอลไปตีเทนนิส คนชื่อบอล คนชื่อเทนนิสไปแข่งเทควันโด <laughs> ชื่อหนึ่ง กีฬาหนึ่ง ไปเล่นอย่างหนึ่งเนาะครับ <laughs> ปานไปซื้อผ้ามื้อวาน ปานไปซื้อผ้ามื้อวานอยู่อุดร ทางพ่อท่าเชียร์น้องเทนนิสว่าซั่น ทางลูกได้ยินนี่ นึกว่าไทย นักกีฬาเทนนิสไทยได้ไปแข่งว่าซั่น <laughs> เขามีแข่งเทนนิสเหรอป๊า ว่าซั่น ถามพ่อ พ่อเลยว่า ประเทศไทยมีนักกีฬาเทนนิสไผได้ไปแข่งนำเขา <laughs> ไปแข่งกัน มึงสิไปสู้กับบักโนวัค โยโควิชบ่ <laughs> เทนนิส มีไผไปสู้เขาได้ นี่นะครับ เว้าพื้น อันชื่ออย่างหนึ่ง ไปเล่นกีฬาอย่างหนึ่งเนาะ แต่ที่คือๆ กันคือ เก่ง เก่งทั้งหมดนะครับ ที่เว้าพื้นมานี่ ทั้งบาส ทั้งบอล ทั้งคนชื่อบาส ชื่อบอล ชื่อเทนนิสนี่ครับ เก่งแถวหน้าของไทยหมดนะครับ แถมเป็นตำนานนะครับ คือบาสนี่จั่งใด จั่งใด จั่งใดก็คือตำนานเหรียญทองเหรียญแรกเนาะครับ <laughs> ตลอดกาลนะครับ บอล ภราดรนี่ก็จั่งใดก็เป็นนักเทนนิสที่ไปได้ไกลที่สุดของไทยนะครับ ได้แข่งระดับโลก เจอระดับมือหนึ่งกับไผหยังทุกคนเนาะ ในยุคนั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นตำนานครับ แล้วน้องเทนนิสก็สองเหรียญทองสองสมัยนี่ก็หาผู้มาเอาแข่งคือนางนี่ก็ยากอยู่ <laughs> ครับ มีเรื่องเว้าพื้นนักกีฬาไทยแค่นี้ครับ สวัสดีครับ